นี่ครับ มันเป็นฮูครับผม ฮูที่อากาศมันลัดลงไปเลยครับ เราต้องแกะเปลือกซอยครับพี่น้อง ให้น้องออกเองก็ถามว่าได้บ่ก็ได้อยู่ครับ แต่ว่าก็เนื้อเยื่อมันเหนียวครับผม มันจะหัดลูกนกตายครับ พี่น้องต้องระวังจั่งซี้ครับ นี่เห็นบ่ครับ ประสบการณ์ครับผม นี่ มันต้องแกะออกครับ เพราะว่าเนื้อเยื่อมันหัดโตครับ นี่มันน้ำบกไปแล้วนกเขาก็พร้อมออก แต่ว่าเนื้อเยื่อตัวนี้น่าจะแข็งครับพี่น้อง เนื้อเยื่อมันเหนียวครับ เว้าผิดครับ มันเหนียว ถ้าเหนียวเราต้องแกะซอยครับพี่น้อง คันบ่แกะซอยสิเฮ็ดให้ลูกนกเกิดยากครับผม เพราะว่ามันบีบรัดโตเขาเกินไปครับผม นี่แห้งครับผม แห้งดีอยู่ครับผม มื้อเช้าเขาก็จะออกครับ เขาก็แกะซอยออกครับผม แกะไว้ประมาณนี้ครับ ครับ ตรงนี้เขาจะมีน้ำเมือกที่ดันออกให้เปลือกไข่เปาะครับ เพราะถ้าเปลือกไข่เปาะเราก็สามารถเอาออกได้ง่ายครับผม อันนี้ก็สูตรของ JT Farm ครับ เฮาเฮ็ดแบบนี้ครับผม นี่ครับ แล้วมื้อเช้าเขาก็ออกได้แล้วครับ โอเค เดี๋ยวลูกเด็กน้อยเขาพร้อม เดี๋ยวเขาจะออกมาเองครับ เฮาก็แค่ปิดไว้ส่ำนี้ครับผม เพราะว่าเนื้อเยื่อตัวนี้ก็เหลือบ่ได้แข็งปานใดดอกครับผม นี่ก็สิบ่เหลือแข็งปานใดครับ เฮาก็วางไว้นี่ครับผม เดี๋ยวเขาก็สิดันตัวออกเองครับผม พี่น้อง เดี๋ยวเขาสิดันตัวออกเองครับ เอาฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยครับเด้อพี่น้อง